สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมทำการอัดน้ำที่จริงต้อมทำคลิปเมื่อวานแล้วต้อมก็ไปต่อน้ำแล้วก็ดึงใส่เลยนะครับ5ไร่อันใหญ่นี่คือ5ไร่นะครับก็ตอนนี้ก็อัดน้ำแล้วนะครับต้อมอัดน้ำอยู่ในช่วง7วัน นะครับ6วัน7วันนี่ต้อมอัดน้ำแล้วบางเจ้านี่ถามว่าทำไมอัดไวจังนะครับมีนาเข้ามาสอบถามว่าทำไมรีบอัดไวจังข้างเคียงต้อมเนี่ยหว่านวันเดียวกันกับต้อมยังไม่ได้ฉีดยาคุมเลยแต่ของต้อมอัดแล้วเพราะว่าต้อมคุมเลนนาข้างๆเขายังไม่ได้ฉีดยาคุมมันมีปัญหาตรงนี้ครับคือถ้าเราฉีดคุมเลนเนี่ยถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเราปล่อยทิ้งช่วงได้เลยแล้วก็มาฉีดในช่วงอีกทีก็คือเป็นคุมค่าในช่วง 8-10 วันนะครับแต่นาข้างเคียงต้อมเนี่ยเขายังไม่ได้ฉีดอะไรสักรอบเลยเขารอจะฉีดอีกประมาณ2วันแล้วเขาจะอัดน้ำแต่ถ้าเราฉีดยาคุมค่า เปรียบเทียบนะครับถ้าเราฉีดยาคุมเลนไม่เป็นไรครับไม่อัดน้ำยังไม่เป็นไรแต่ถ้าเราฉีดคุมค่าแล้วเราไม่อัดน้ำในระยะเวลา ที่เขากำหนดนะครับไม่เกิน5วันเนี่ยข้าวจะเหลือง ข้าวเหลืองแล้วจะมีปัญหาครับคือถ้ามันมีน้ำอัดหญ้าเนี่ยหญ้ามันยาวใช่ไหมครับหญ้ามันยาวขึ้นมาเนี่ยมันเอาลงยากดังนั้นแนะนำให้คุมเลนดีกว่านะครับแล้วเราจะมาคุมค่า8วันอีกทีก็ได้ถ้าเรายังไม่อัดน้ำนะครับแต่ของต้อมตัดปัญหาคือว่าต้อมจะทำข้าวใต้น้ำ แล้วก็เลยคุมเลนเสร็จพอ6วันต้อมก็เลยอัดน้ำวันนี้วันที่7แล้ว นะครับแล้วปัญหาที่มันจะมีต่อจากนี้ก็คือเรื่องหอยนะครับต้อมก็หยอดยาหอยอยู่เมื่อคืนนะครับต้องหยอดต้องเอาให้อยู่นะครับถ้าไม่อยู่เนี่ยข้าวใต้น้ำไม่เหลือนะครับแค่คืนเดียวก็ไม่เหลือนะครับเมื่อคืนหอยก็เยอะต้อมก็หยดอยู่นะครับก็ข้าวใต้น้ำทำยากไหม ที่จริงนะครับทำไม่ยากแล้วทำแล้วดีด้วยคุมหญ้าอยู่อันดับแรกเลยนะครับ หญ้าจะไม่ค่อยมีนะครับหญ้าจะไม่มีเลยมีน้อยมากนะครับถ้าเราทำข้าวใต้น้ำได้ถามว่าเรามาทำในช่วงอัดยา คุมในช่วง10วันทำได้ไหมมันทำได้ทั้งหมดแหละครับแต่อยู่ที่ยาด้วยนะว่าไอ้ตรงเราฉีด8-10วันหรือข้าวใบที่2อ่ะเราฉีดยาตัวที่ว่าอัดน้ำท่วมข้าวได้หรือเปล่าถ้าเราไปซื้อตัวยาที่อัดท่วมไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องข้าวเน่านะครับอันนี้เราต้องศึกษาเหมือนกันนะครับแต่ของต้อมฉีดคุมเลนไม่มีปัญหาครับคุมเลนเขาตึงหน้าดินไม่ให้เม็ดหญ้ามันงอกขึ้นมาแล้วเราก็อัดน้ำกบไปเลยนะครับข้าวเนี่ยถ้าได้เขียวขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าพี่ๆน้องๆไม่มั่นใจให้แตกใบที่2แล้วก็ค่อยอัดน้ำก็ได้นะครับอันนั้นก็ไม่มีปัญหาปัญหาคือเรื่องหอยอย่างเดียวนะครับข้าวไม่ตายนะครับถ้าเขียวแล้วอัดน้ำได้นะครับแต่ถ้าเราไปคุมค่าเนี่ย อันนี้ต้องดูยาด้วยแล้วเขาอัดน้ำได้ไหมถามร้านดูว่าผมเอาแบบข้าวไม่เหลืองนะครับเอาแบบอัดน้ำได้ท่วมอย่างนี้ลองไปคุยกับเขาดูเมื่อก่อนต้อมไม่เคยฉีดคุมเลนเลยนะครับต้อมเพิ่งจะมาฉีดหลังๆมาแล้วรู้ดูแล้วหญ้าไม่มีแล้วอีกอย่างคือต้อมหมักไอตัวคู่หูเกษตรตอง8ของลุงตี๋ไปด้วยนะครับทำให้หญ้าเนี่ยหายไปหมดเลยอันใหญ่นี่ต้อมหญ้าเยอะมากต้อมจำได้เลยปีนั้นต้อมเอาเครื่องมาตัดหญ้ากกแล้วก็ ไม่แล้วก็หญ้าอะไรนะ ลิเกไหมหญ้าลิเกต้องเอาเครื่องมาตัดเยอะมากนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับอันล่างก็เตรียมจะอัดเหมือนกันนะครับเขียวหมดแล้ว นะครับเขียวหมดแล้วอัดได้แล้วนะครับตอนนี้ไล่อันใหญ่อยู่วันนี้อันใหญ่อีกสักวันนึงนะครับอาจจะประมาณเที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวจะเอาลงอันเล็กอันเล็กก็แป๊บเดียวเต็มครับอันใหญ่มัน5ไร่เนาะแล้วก็น้ำต้มดึงเนี่ย ดึงจากในสระนะครับนี่ ดึงน้ำจากในสระก็ พี่ๆได้สอบถามเข้ามานะครับก็ทำพันธุ์ข้าวนะครับ MR 337นะครับหรือซิซิเนียนะครับกับตอง1แล้วก็หอมฟุ้งหอม98เดี๋ยวจะมาดูว่า3สายพันธุ์เนี้ย มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วฤดูกาลหน้าเราจะได้มีโอกาสเลือกว่าเราจะทำพันธุ์ไหนนะครับเพราะว่าต้อมหนึ่งอย่างและต้อมอยากรู้เหมือนกันว่าข้าวที่ต้อมจะทำเนี่ย มันดีไหมอยากรู้ด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ไปฟังจากคนอื่นนะครับอยากทำด้วยตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวพออัดน้ำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องคอยดูหอยอัดให้เสร็จทุกอย่างอาจจะได้ใส่ปุ๋ยในช่วง20 กว่าวันนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงก่อนนะครับว่าจะยังไงนะครับดูที่ข้าวด้วยนะครับ มีละเม็ดมั่งไหมมีครับอากาศร้อน นะครับหน้าเทือกแห้งนะครับมีบ้างนะครับเพราะว่าในช่วงที่ต้อมหว่านข้าวอ่ะฝนมันอ่อยใช่ไหมแล้วดังนั้นเราต้อมกลัวน้ำมันเยอะระบายไม่ทันก็เลยปล่อยน้ำให้แห้งบ้างมีละเม็ด ทุกที่ครับมีบ้างนะครับไม่มีหรอกครับที่ว่าจะขึ้นทุกเม็ด นะครับนกกินมั่งหนูกินมั่งเป็นเรื่องปกตินะครับขอแค่ว่าเราให้ได้เห็นเขียวๆอย่างเงี้ยก็โอเคละ โอเคแล้วครับก็เดี๋ยวรออัดน้ำนะครับก็ ถ้าใจไม่แข็งก็ทำยากนิดนึงนะสำหรับข้าวใต้น้ำนะครับเรื่องหอยเชอรี่อย่างเดียวเลยไม่ใช่เรื่องอื่นนะเรื่องน้ำกับเรื่องหอยเชอรี่ถ้ามีน้ำดีอัดได้เลยนะครับข้าวใต้น้ำทำแล้วหญ้าจะไม่ค่อยมีและอีกหนึ่งอย่างก็คือว่า เราอัดได้ไวข้าวเขาพุ่งหนีน้ำเขาจะโตเร็วกว่าแปลงอื่นๆนะครับอันนี้ก็คือจุดประสงค์สำคัญคือเรื่องหญ้ากับเรื่องข้าวพุ่งนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็จะได้อัด นะครับเดี๋ยวต้อมวันนี้ต้อมน่าจะเอาลงอันนั้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาลง2อันนี้มันง่ายนะครับตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยรอยรถติด นะครับและเป็นแอ่งเดี๋ยวจะดำเอาไม่มีปัญหานิดๆหน่อยๆครับของต้อมดำทุกรอบอยู่แล้วข้างๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็มาอัปเดตอัดน้ำแล้วนะครับ7วันดึงตั้งแต่วันที่6แล้วนะครับอัดน้ำได้เลยต้อมจะทำข้าวใต้น้ำอย่างที่บอกจะคุมหญ้าด้วยนะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนนี้พี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์หรือเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามทางช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเข้าไปเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรแล้วอีกหนึ่งช่องทางนะครับสาวน้อยเกษตรตอง8ช่วยไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ 0994199366 0994199366